กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวันชัยสอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ขอเสนอต่อที่ประชุมว่า เนื่องจากเรื่องด่วนที่หนึ่ง ให้ความเห็นชอบบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุด และเรื่องด่วนที่สอง ให้ความเห็นชอบบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่ง ตุลาการศาลปกครองสูงสุด เป็นเรื่องทำนองเดียวกัน จึงขอเสนอต่อที่ประชุม ให้รวมการพิจารณา เรื่องด่วนที่หนึ่งและเรื่องด่วนที่สองไปพร้อมกัน โดยจะขอให้แยกกันลงมติตามข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด วงเล็บสอง ขอผู้รับรองด้วยครับ
ท่านสมาชิกครับ ด้วยท่านวันชัยสอนศิริ ได้เสนอยติตามข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด วงเล็บสอง ขอให้รวมการพิจารณา เรื่องด่วนที่หนึ่ง และเรื่องด่วนที่สอง ซึ่งเป็นเรื่องทำนองเดียวกัน แต่การลงมติจะแยกกัน ทั้งสองเรื่องนะครับ